สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับคือขุนแผนพญาเทครัวนะครับเนื้อผงสีแดงเป็นผงเคลือบนะอ่าเป็นผงเคลือบแดงนะครับของหลวงปู่อั๊บวัดท้องไทรจังหวัดนครปฐมด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปช้างผสมโขลงนะครับอ่าบางท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินนะครับน้ำมันช้างผสมโขลงอ่าเคยได้ยินไหมน้ำมันช้างผสมโขลงหายากนะครับถือเป็นน้ำมันที่มหาเสน่ห์รุนแรงมากๆครับรุ่นนี้นะครับจะมีในส่วนของช้างผสมโขลงนะครับจะเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวชู้ชายเมตตามหานิยมอย่างรุนแรงอันนี้ตามความเชื่อนะครับนี่ครับเป็นผงเคลือบนะครับเป็นคล้ายๆกระเบื้องเคลือบสีแดงแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็มีนารีล้อมรอบนะครับเป็นขุนแผนพญาเทครัวเขามีความเชื่อกันว่า คนที่ใช้ขุนแผนพญาเทครัวเนี่ยส่วนมากนะครับไปที่ไหนแคล้วคลาดปลอดภัยและก็มีผู้หญิงตามอันนี้ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ทุกเพศนะบอกไว้ก่อนว่าขุนแผนไม่ได้ใช้แค่ผู้ชายได้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าจะนิยมใช้ในผู้ชายมากกว่า ด้านล่างครับจะมีเขียนรวยเงินทองครับแบบนี้ครับมีถุงเงินแล้วก็ถุงทองแล้วก็เป็นทรัพย์อยู่ตรงนี้นะครับทำไมถึงมีรูปนี้ ผมจะเล่าให้ฟังฮะขุนแผนในสมัยก่อนนะก็ใช้ออกรบ นะขุนแผนก็ใช้แบบว่าไปชู้สาวไปเกี้ยวพาราสีแล้วก็ใช้เกี่ยวกับ นักเลงอะเนาะ ก็จะเกี่ยวกับคงกระพันแต่เขาเชื่อกันว่าขุนแผนนะคนที่ห้อยขุนแผนจะไม่มีไม่มีเงินนะครับเขาเชื่อกันอย่างนี้เพราะว่าเหมือนกับเปย์ผู้สาวหมดนะเปย์ผู้หญิงหมดเลยนะครับก็จะเชื่อกันว่าไม่มีเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการสร้างวัตถุมงคลขุนแผนของวัดท้องไทรนะครับหลวงปู่อับเนี่ยก็มีการแก้เคล็ดตรงนี้นะครับโดยการ นี่ครับ ทำเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์ไว้ด้านหลังนะครับเพื่อที่จะให้ใช้ในทางเมตตาค้าขายได้ด้วยแล้วก็เก็บทรัพย์อยู่นะครับเรียกทรัพย์เงินทองได้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอ่ะนี่ครับเป็นเนื้อผงสีแดงนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะมีเลอะๆเป็นปกตินะครับแล้วก็มีโค้ดนะครับสองตัวเดี๋ยวผมจะซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับ นี่ครับเป็นโค้ดแบบนี้นะครับอ่าสวยงามเลยทีเดียวครับคมชัดลึกนะครับ นี่ครับที่วัดเนี่ยตอนนี้หมดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ สร้างปีไหนเรามาดูกล่องกันครับนี่ครับ มีกำมะหยี่สีเขียวนะรู้สึกนะจริงๆไอ้ไอ้ตรงกำมะหยี่นี่ก็สีอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าเขาทำตอนไหนยังไงนะครับอ่ะนี่ฮะปีห้าสองนะครับนครปฐมหลวงปู่อับเขมจาโร รุ่นมหาโชคมหาเศรษฐีครับวัดท้องไทรนครปฐมนะครับเก่าเลยครับนี่ขนาดสติ๊กเกอร์นี่ยังเก่าเลยมีคาถาอยู่ด้านหลังนะครับนี่ครับเป็นคาถานางพิมพ์อ่าขุนแผนนางพิมพ์พญาเทครัวนะครับอันนี้คือชื่อเต็มนะครับ อ่าก็คือหลวงปู่อับเขาจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับนางพิมพ์อะเนาะ ก็มีวิชาเสกนางพิมพ์อะไรพร้อมกันเลยนะครับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับเสน่ห์นะครับเกี่ยวกับการพนันอะไรเงี้ยนางพิมพ์ก็ใช้ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลหลวงปู่อั๊บส่วนมากนะครับก็จะมีคำว่านางพิมพ์เข้าไปอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่นางพิมพ์เนาะ เป็นขุนแผนพญาเทครัวทั่วไปนะครับแบบนี้นะครับสวยงามเลยทีเดียวครับ พระเก็บดีนะครับอ่าพระเก็บดีบางองค์อาจจะมีแบบแตกบ้างนะครับแต่ว่าของเราจะคัดสภาพให้นะครับ นี่ครับกล่องของเขานะครับจะเป็นแบบนี้ครับ นะด้านข้างนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นกล่องแบบนี้ คือท่านดูคลิปเราเป็นมาตรฐานได้เลยนะ แบบนี้นะครับ ปีห้าสองนะครับ ตอนนี้เราก็ประมาณเก้าปีเนาะตอนนี้เราถ่ายกันปีหกสามนะครับ ประมาณเก้าปีนะครับ นี่แขวนขึ้นคอสวยงามนะครับ แวววาวนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม ก็ได้นะครับหรือติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ถ้าให้สะดวกนะท่านแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะครับ แอส ไอ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะวัตถุมงคลไหนๆนะครับเราก็มีให้ท่านบูชาอยู่นะครับกุมารทองขุนแผนนางกวักนะครับตะกรุดเขาอ้ออะไรต่างๆเยอะเลยนะเรามีเยอะเลยนะครับสามารถที่จะเช่าบูชาหาเช่ากันได้นะครับอันนี้ก็รับประกันแท้นะครับรับประกันแท้มาตรฐานสากลรับประกันแท้ วี ไอ พี เลยละกันสำหรับขุนแผนพญาเทครัวนะครับองค์นี้ ถือว่าอองค์เดียวเนี่ยเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายก็ใช้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนนะครับท่านที่สนใจนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับขุนแผนพญาเทครัวหลวงปู่อั๊บวัดท้องไทรจังหวัดนครปฐมครับ
ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ